สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดเดินป่านะครับ ชุดนี้จะเป็นใบยาว 12 นิ้วนะครับ เล่มนี้จะเป็นแลมโบ้12 นิ้ว สันจะอยู่ที่ 7 มิลนะครับ ด้ามอยู่ที่ 5.5 ใบกว้างสุด 2.4 นะครับ เล่มที่ 2 ครับจะเป็นมีดโบวี่นะครับ สันจะอยู่ที่ 6 มิลครับ ใบ 12 นิ้ว ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ ใบกว้างสุดอยู่ที่ 2.3 นะครับ เล่มที่ 3 จะเป็นมีดแคม 12 นิ้วนะครับ ด้ามอยู่ที่ 5.5 นะครับ ไม้พยุงลายนะครับ สันอยู่ที่ 7 มิล ใบกว้างสุด 2.4 นะครับ สนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ